สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว เสียงแจวแจวแววแววจากฝั่งอังกฤษนะคะ พิม Pim UDON2UK พี่น้องค่ะทักทายยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะสบายดีกันทุกคนอยู่เนาะจ้าเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ <coughs> สาวพิมพ์กะยังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เรื่อยๆปาดปากคือแดงแท้มือนี่วะติตื่นเช้าพี่น้องค่ะ ก็เลยล้างหน้าแต่เช้า <laughs> เช้าซัวสิแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้องค่ะเออปาเข้าไปสิบโมงเช้าแล้วนี่ลงมา อากาศดีๆค่ะมื้อนี้อากาศสุดยอดเลยเพิ่งเคยนั่นเนี่ยสิสิออกกำลังกายว่าซั่นแต่ว่าอั่นเอาผักออกมาไว้มื้อวานนี่ว่าสิปลูกว่าสิเอาลงดินยังบ่ได้เอาลงดินอยู่พี่น้องค่ะมาเอาผักลงดินซอยกันพี่น้อง มันสิได้กินให้ข่อยบ่ล่ะข่อยยังเป็นคนมือฮ้อนปลูกอิหยังก็ลำบากปลูกอิหยังก็บ่ค่อยได้กินดอก <coughs> หกต้นมีอยู่เอ่ออิหยังอันผักเคลพี่น้องค่ะหกต้นสองปอนด์นะคะพี่น้องค่ะสามต้นต่อปอนด์นะคะสามต้นสี่สิบกว่าบาทนะคะพี่น้องค่ะคันบ่ได้กินนี่ก็โอ้ยอัศจรรย์หวั่นไหวล่ะค่ะพี่น้องค่ะเขาขนาดเบี้ยมันใหญ่มาเบิ่งกันพี่น้อง พี่น้องจ้ะหกต้นมีหกต้นได้อยู่สองปอนด์ซื้อมาแตะเซ็นแหละเด้นี่ยังบ่ได้ลงดินอยู่ นี่ละได้เลิกนะเลิกงามยามดีแล้วพี่น้องค่ะเฮือนสลุกสกินของข่อยเกลี้ยงตับบ่ฮะ <laughs> ก็แห่งยานอันแม่งอันนี้ มันคือแมงลิ้นหมานี่โอ้ยบ่แม่นแมวมาขี่ใส่นี่ของข่อยบ่นะอุกอ่างเด้ข่อยแห่งสร้างพี่น้องเอ้ย <laughs> กระถางนี่ใส่สามต้นพอบ่พวกเจ้าว่า หรือมันหลายไปบ่ฮะโอ้ยคือแห้งคักแท้ลูก <laughs> เป็นตะบ่ยืนแท้เอาลงกลางกัน <coughs> ใส่สามต้น เพื่อมันใหญ่นะพุ่นแล้วเพิ่นเพื่อมันใหญ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยฟังข่อยเว้าแหน่ <laughs> อันนี้ก็เอาลงไปนี้กระถางละสามต้น พี่น้องอืมเจิดไปทางไหนบุกล่องข่อยกระเดยพี่น้องเอ้ยอย่าว่าข่อยเด้อมือใหม่หัดหัดขับนะคะพี่น้องจ้า <coughs> มือมือหนึ่งก็ถือกล้องพี่น้อง สำอางคือหยังนี่เด้คันว่าลงขี้จับขี้ดินนี่ข้อยสำอางสำอาง <laughs> บ่แม่นหยังดอก เห็นแต่รอยตีนแมวย้านแมวมาขี้ใส่ <laughs> โอ้ยใหญ่เด้ออีหล่ะ คือได้ยินเขาเจ้าว่ามันปลูกง่าย อยู่ซั้นเดะ พากันฟ้าวใหญ่ฟ้าวโตเด้อหนาวมาฮบหัวเอาเด้ <laughs> โอ้ย ปลูกไปซั้นล่ะพี่น้อง อัน <coughs> เพราะว่าเพิ่นว่ายามหนาวมันก็ทนหนาวว่าซั้น มันทนหนาวหลังจากหนาวมันสิขึ้นมาอีกว่าซั้น เอ่อพอได้เก็บปั่นนะพี่น้องค่ะพอได้เก็บ ใบสองใบปั่นกินจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่หวังกินหลายดอก คันสิกินหลายหลายซื้อเอาก็ได้นะ ประดับบารมีซั้นดอกหวาแม่ข้อยนี่ปลูกของขึ้นดีดี แต่ว่าข้อยคือขี้ร้ายขี้เหร่แท้พี่น้องค่ะ ปลูกหยังก็บ่ได้กินนำบ้านเขา เป็นตาหน่ายเป็นตาหน่าย แล้วอันนี้สามนี่ข้อยสิเอาใส่ขี้ดินบ่ฮึ เอาลงดินเลยบ่ฮึ แต่ว่าอัน เอาลงทางพี แซม เพราะว่ามันมีอันนี้อยู่พี่น้อง แซมไป มันบ่มีอิหยังในอันนี้ในกระถางนี่มันบ่ค่อยมันบ่มีอิหยังเลย มีแต่หญ้า แล้วก็ต้นไอ้ นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าสิบ่เอาไว้ดอก เพราะว่ามันหลายอยู่แหม สิไว้เอาแนวมันหลายอยู่ ข้อยก็สิเอาไว้ ลงนำหมู่นี้ล่ะ อันนี้ต้นดอกไม้ข้อยเด้พี่น้อง <laughs> อันนี้ต้นดอกไม้ข้อย กำลังสิจ่อขึ้นมาขึ้น ซึ่งน้อยๆนี่ก็เอาออกซะ ดอกไม้น้อยๆนี่เนาะพี่น้องว่าบ่ ต้นดอกไม้ข้อยยากก็บ่ได้รกได้นั่นดอก เฮ็ดไปทั่วแล้วข้อยโอ๊ย อืม หญ้าก็ขึ้นดีดีเด้ จักมาแต่ไสอันนี้ต้นสะเดาเด้นี่ ให้เขาแข็งแรงกันก็สิเอานั่น ก็สิดึงทิ่มอยู่ สะเดานี่เหรอข้อยอยู่ใกล้ป่าอยู่มันหลายโพดดอกต้นสะเดา บ่ต้องปลูกไว้ ฮากฟันโอ้ต้นสิงโตต้นฟันสิงโต ต้นดอกไม้ ฮักดอกไม้แห้งกว่า <laughs> แนวกินได้ได้ข่อยก็เลย อืม เอาใส่ในนี่เนาะพี่น้อง อืม ปลูกแกมมัน ดอกไม้ดอกไหลไปนี่ละ สองต้นก็ใส่นี่ซะ อีกต้นหนึ่งก็ใส่อีกกระถางหนึ่งก็พอดีเอแปะเลยล่ะ ตายแล้ว ดอกไม้ข่อย ถูกทบ ถูกทับถม <laughs> อืม นั่นได้อยู่ตัวพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อืม ต้นหนึ่งก็ใส่อีกฝั่งนี้ <coughs> ดินยั่งนี่นั่นข่อยเสียน เอาโหระพามาปลูกไปเห็นโหระพาเขาก็เอาเด้ อันมื้อวานนี่ ไปช้อปปิ้งแม่พี่น้อง ก็ไปเห็นโหระพา จุ่มหนึ่งนั่นล่ะ ข้อยก็สิเอา มาปลูกไว้ บัดห่าได้เก็บ บ่ได้เก็บก็สร้างหัวมัน ถึกๆหนึ่งดอก อืม ลองเบิ่งสิได้กินนำบ้านเพิ่นบ่ ฟ้าวใหญ่ฟ้าวโตเด้อลูกหลาเอ้ย หนาวมานี่ลำบากเด้เจ้า ข่อยบ่อยู่นำเด้ <laughs> คันหนาวมาข่อยไปทางใหม่เด้ ผู้ในผักกาดกำลังขึ้น อันนี้อัน <coughs> กะหล่ำ ข่อยไปซื้ออันหวนมากินน่ะ ข่อยอันนั่นออก ยังแต่หากกำลังสิเอ่อ จอวอขึ้น ให้เขาเจ้าอยู่นำกัน ให้เขาเจ้าอยู่นำกันพี่น้อง กำลังสิจอ <coughs> คุณดอกไม้ โอเค thank you คุณสา เอากาแฟมาให้แล้ว thank you อืม ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง ผักกาดก็กำลัง จอ ในมันโลนลงก็จอขึ้นเลยผักกาดข่อยก็ได้มั้งเนี่ย ซุ่มหนึ่งมันสิเป็นหมากแล้ว สองสามต้นอยู่นี่ พอได้เก็บ พี่น้องเอ้ย นั่น ได้แล้วพี่น้อง ไปไปบ้านนี่ อืม ถ้าเบิ่งถ้ามาชม เอามันมาไว้ข้างเดียวกันพี่น้อง ให้มันมาเป็นหมู่กัน เออ หดตัวบัดนี้ เอาลงดินไว้แล้วก็หดตัว ทางนี้เออมันสิห่ม จนฮอดบ่ายบ่ายกว่าๆพุ่นน่ะ แดดค่อยสิมาพ้อ เพิ่นค่อยสิซื่นๆแน่เนาะ แบ่งกันอยู่แบ่งกันกิน เด้อ สลุกเอ้ย <laughs> ห้ามกินของข่อยเบิดเด้อพวกเจ้า แม่งอัน แม่งสลุกมันคือแม่งลิ้นหมาแม่พี่น้อง มันกินดีดีตัว หดกันดอกไม้ซ้ำนี่ อันดอกไม้มันอยู่ในหลืบอัน ไอ้ซีเมนต์นะพี่น้อง คันสิดึงออกมาปลูกข้อยก็ย้านมันบ่รากมันบ่ขึ้นมันสิตายข้อยก็เลยปล่อยมันไว้หั่น อันผักแป้นนี่มาอัน อยู่ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ซ้ำนี่ก็อยู่ซ้ำนี่บ่แตก แตกเด้จริงๆผักแป้นมันต้องแตกแม่นบ่ มันบ่แตกแหมมีซ้ำนี่ล่ะ พอประดับบารมีบ่กินดอกว่า แต่ว่าปลูกไว้ซื่อมันบ่ขึ้นมันบ่มันบ่ไปไสมาไสให้ข้อยเด้ ข้อยก็บ่กล้ากิน จริงๆล้างให้ก่อน ล้างเสียม เอ่อแดดร้อนนะคะพี่น้อง สะระแหน่ เอ่อ หมู่เพิ่นเอามาให้ ปลูกใส่กระถางมาให้เรียบร้อยพุ่นเด้ เอามาอยู่นำสาวพิมพ์อันนี้ก็ของเพิ่นเด้นี่พี่น้องถ้ามาอยู่นำสาวพิมพ์เป็นจั่งซี้ล่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแกงแฮงอยู่ <laughs> งวดก่อนเพิ่นเอามาให้ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> จักคนแนวใดปลูกของ อั่น รักษาของบ่บ่ได้เรื่องได้ราวอิหยังข้อยแหม มีส่ำนี่ล่ะมัน <laughs> หมู่เพิ่นเอามาให้หลายหลายก็ตายถิ้มเบิดแหมกระถางบักใหญ่แทนที่มันสิแตกจริงๆเนี่ย เอ่อสะระแหน่นี่ปลูกง่ายกว่าหมู่ในโลก คันมาอยู่ถึงเรือนข้อยตายแอนแฟนล่ะค่ะพี่น้องบ่ต้องห่วงนะคะพี่น้องค่ะ อันนั้นนั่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 น เอาให้ซ้ำกันเอาให้นางช้ำๆกัน หดออมในมันไว้ ดอกผักกาดหิน หดคือเช้าดอกอันนี้ พอให้เขาอั่น มีแรงแดดมันแดดมันร้อนแดดมันแก่ ย้านในบ่ตึงพี่น้องเอ้ย เออ คันได้หดคุเช้ามันบ่นั่นมันบ่ต้องหดหลายดอกพี่น้องค่ะ อือ พอละ พู้นน่ะ เบิ่งกล้องหลังบ้านข้อย กล้องหลังบ้านข้อยก็ เอามาตั้งไว้ซื่อซื่อ เป็นตาอั่น เขาเจ้า <laughs> มาหยิบไปดีดีเดะ กาแฟค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มากินกาแฟเช้าพิมพ์ค่ะ ขอบคุณเด้อที่แวะเวียนเข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้าโรคอย่าได้ภัยอย่าผ่านมารอย่าใกล้เด้อพี่น้องจ้า ดอกโบตันบานแล้ว บานแล้วโบตัน โอ้ย มีอยู่สองดอกพี่น้อง ดอกหนึ่งจุ่มนั่นจักสิบานหรือบ่บาน ต้นนี้ก็มีอยู่ดอกเดียว สีเดียวกันซ้ำว่ามันสีชมพู หอยแครงข้อยเอามากิน กินแล้วแล้วข้อยก็ล้างนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> เบิ่ง ล้างแล้วแล้วข้อยก็เอามาโปะเหงา โปะนำเหง้าอันดอกไม้ข้อย มันแม่นบ่ล่ะหึ